เอาละครับ EP 2 ของเรานะครับโชตีสนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ศักดิ์วุฒิวิเศษมณีนะครับรุ่นพี่ผมเองครับนี่ด้วยความภาคภูมิใจนะฮะที่จะต้องบอกว่านี่คือภาพที่ยังไม่เคยมีใครเห็นเลยนะครับคือภาพของคุณพ่อสถิตวิเศษมณีครับ และภาพนี้นะฮะก็จะเป็นภาพสำคัญในอนาคตเดี๋ยวคงจะได้เข้ากรอบสวยๆนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเดี๋ยวนี้ก็จะมีแฟนคลับนะพี่ศักดิ์วุฒิครับมี FC อะไรเงี้ยหรือว่ามี Art Collector นะที่จะติดตามงานคือคนที่ติดตามงานพี่วุฒิเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้นับรายนับจำนวนนี่พอจะนึกออกไหมครับ
อืม
ถึงหลัก10หลัก20หลัก30คน
ไม่ไม่ ไม่ ไม่แน่ คือคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็เยอะ
เรื่องปกตินะเรื่องปกตินะครับแต่ที่แน่นอนก็คือคนที่ชื่นชอบในสไตล์นี้ผมจำได้ว่าพี่ศักดิ์วุฒิเคยบอกไว้ว่าเคยติดตามตอนสมัยเรียนที่คณะจิตรกรรมเนี่ยชอบงานของอีกอน
<laughs> เราก็ปกติ ฮะฮะ
เป็นศิลปินออสเตรีย
ออสเตรียฮะ
คือผมดูงานของเขาแล้วก็เข้าใจนะครับเขาก็เขียน portrait ในมุมที่แบบเท่ๆอย่างที่พี่ศักดิ์วุฒิมันเป็นแรงบันดาลใจจนมาถึงทุกวันนี้เลยหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ เป็นเลยคือตัวเขาก็เท่อะคือเขาเราดูงานปุ๊บแล้วก็มันจะมีภาพถ่ายของอีกอนประกอบหนังสือบอกเฮ้ย
อืม อืม
คนนี้มันไม่เหมือนคนปกติอ่ะคือ
อืม
ถ่ายรูปเนี่ยเขาถ่ายเขามีท่าพิเศษของเขา
อ่า
แล้วเราก็ก๊อปปี้มาเนี่ยตอนแรกก็ถ่ายทำมือทำไม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
มันก็ติดนะฮะก็ทำไปก็มีมุมคือเขาเป็นคนที่ไม่ปกติอ่ะ
ครับ ครับ อืม
และงานก็พิเศษแล้วก็ดูเฮ้ยทำไมงานมัน คือยุคนั้นน่ะชื่อเขาก็ไม่ได้ป๊อปแบบยุคนี้นะฮะ
ครับ ไม่ได้ดังถึงกับดาลี่
ใช่ไม่เหมือนปิกัสโซไม่ได้เหมือนยุคนั้นสี่นี่พูดถึงเรื่องเมื่อ45ปีก่อน
อ่าอ่า ครับอืม
40ปีก่อนไม่สี่ที่เราเริ่มเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นป๊อปแต่เราเห็นเอ๊ะคนนี้ใครวะทำไม
อืม
มันพิเศษมากแล้วก็ชอบ
ไปเจองานเขาในห้องสมุดที่
ใน ห้องสมุดที่ศิลปากร
ศิลปากรครับ
ในขณะที่ทุกคนก็ดูยุคนั้นมันยุค
อืม
pop art ดังมั้งยุค80 90
อืม ครับ
จะเป็นพวก โรเบิร์ตลาวเชนเบิร์กที่ดังในยุคนั้นนะ
อืมครับคือที่คุยประเด็นเนี่ยเพราะจริงๆแล้วผมอยากให้พี่ศักดิ์วุฒิเน้นแล้วก็เจาะว่าสำหรับคนที่อยากจะ
ในยุคแบบนั้น
ตามพี่ศักดิ์วุฒิเชื่อเลยว่าคนอยากจะเดินร่องรอยตามว่า
สิ่ง ในยุค
แรงบันดาลใจ
อย่างอีกอนกับคลิมที่ในยุคร่วมยุคกันประเทศเดียวกันเนี่ยมันมีอย่างบางอย่างที่ผมชอบคือเขามีดีไซน์
ครับ อืมครับ อืม
คือในภาพเขียนเนี่ยเขามีการออกแบบ ที่มันไม่มันผิดจากความจริงอ่ะคือแขนบางอย่างมันทำไม่ได้คือเขียนเนี่ยตรงเนี้ยพอต่อไป
ครับ ครับ
มันยาวเกินคือมันต้องผิดแหละแต่มันเป็นความผิดที่สวยงาม
อืม อืมอืม อ๋อแม้จะผิดอนาโตมีไปหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไร
มันผิดเลยคือมันยาวผิดรูปผิดร่างบางทีก็ยืดแต่ว่ามันสวยอ่ะคืองานศิลปะมันไม่ได้
อ่า
ลอกความเป็นจริง
ซึ่งก็หมายถึงมันอาจจะออกมา
คือ
apply มาในร่างของเรื่องของเป็นซีรีส์
ใช่มันจะเรียกเซอร์หรือเปล่าไม่รู้คือมันทำให้เกิด การตอบโต้กับคนดูคือบางทีความผิดมือที่ใหญ่มือที่ยืดยาว
อื ม อืมอืมอืม
คนที่ผอมหรืออ้วนเกินผอมเกินมันเกิดความรู้สึก
อืม ความงามขึ้นมาได้
โต้ตอบ กับคนมอง
อ๋อ นี่เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งในการที่พี่ศักดิ์วุฒินำมารวบรวมเอามาเป็นผลงานในปัจจุบัน
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดอยากจะสอนรุ่นน้องๆ หรือแนะนำกันแล้วกันนะฮะ เผื่อใครอยากจะเดินตามรอยศักดิ์วุฒิวิเศษมณีเนี่ย แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่เขาควรจะไปค้นหา ถือว่าเพื่อให้รายการของเรามีประโยชน์ แล้วผมคุยนอกรอบคุยหลังกล้องกับพี่ศักดิ์วุฒิว่ามีลูกศิษย์ไหม ผมว่าหลายๆคนอาจจะอยากจะสมัครมาเป็นลูกศิษย์ก็ได้อยากให้เทปนี้แบบออกไปแล้วเนี่ยโอ้ยอยากเรียนศิลปะกับพี่ศักดิ์วุฒิอะไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงดี
ก็ มันก็ ทำอย่างที่ชอบ
ถ้าเขาสักอยากจะสร้างตัวตนนะ
ใช่ใช่คืออย่างเอาอย่างชีวิตผมเนี่ยสมัยเรียนคณะจิตรกรรมเนี่ยการเขียนรูปคนในยุคนั้นเนี่ย
อืม อืม
อาจารย์เขาไม่ได้หนับหนุนนะ
ครับ
เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยคือ อาจารย์บางคนไม่เอ่ยชื่อเขาบอกทำไปทำไมทำไปก็สู้
อืม
คนโบราณเนี่ยสู้อาจารย์จักรพันธ์ก็ไม่ได้สู้
เขียนสวยหวานมา
คือแล้วเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นในยุคนั้นอ่ะคือเราก็เข้าใจอาจารย์นะแล้วแกก็คงคิดว่าผมเนี่ย
อืม ครับ
จบไปแล้วก็คงจะเลิกทำเพราะว่า
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะสมัยก่อนโด่งก็ทันอยู่
ครับ ครับ
ก็คือเราแค่ จริงๆก็คือแค่เรียนให้จบแล้วก็ไปทำงานโฆษณาคือืในยุคนั้น
อืม อ มครับ
โฆษณาฮิตมาก
ครับเข้าใจเงินดี
เงินดีมากแล้วก็มันเท่อะ
อ่า ครับ
คนโฆษณาแล้วผมก็ตั้งใจจะเป็นแบบนั้น
อืม
ก็เลย คิดว่า อย่างน้อยเนี่ยตอนเราเรียนเนี่ยเราก็จะทำในสิ่งที่เราชอบ
ครับ
ไม่ใช่ทำอย่างที่อาจารย์ชอบแล้วก็กูทำอย่างนี้เอาเรียนแค่จบ
อืม ครับเห็นว่าตอนจบทีซีมาได้
ไม่ได้คิดมาก
B boy ซึ่งจริงๆเขาต้องได้ A กัน
คนได้เอกันทั้งชั้นนะฮะมีผมได้บีคนเดียว
<laughs> โอ้
สองคน
เห็นไหม ส่วนใหญ่แล้วนักร้องที่ประกวดที่สองสุนารีราชสีมาโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะคนได้จริงหนึ่งครับแล้วก็หายวับไปเลยมันไม่แน่นอนอ่ะมันไม่จำเป็นอ่ะอืม
คืองานผมเนี่ยบางคนก็ติมันมีดีไซน์ไงมันเป็น
อื
action มันเป็นดราม่าเขาบอกเป็น
มครับ
drama painting
อืม
มันไม่ใช่ศิลปะบริสุทธิ์แต่เราก็งงว่าทำไมเราต้อง
อืม
เขียนในสิ่งที่คนอื่นเขาเคยเขียนมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็คิด
ครับ
แล้วช่างมันนะเราคือเราชอบแบบนี้
ครับ
เราก็ทำไป
อันนี้คือจุดสำคัญที่อยากจะบอกรุ่นน้องๆที่อยากจะเดินตามรอยนี้
ก็คือความซื่อสัตย์กับตัวเองคือ
ยังคงยืนยันคำนี้
แน่นอนคือผมจะทำให้อย่างที่อาจารย์ชอบก็ได้
นะฮะ ครับ
แต่มันทำไปเพื่ออะไรเราก็ทำอย่างที่เราเป็นดีกว่า
เพราะฉะนั้นเพื่อสร้างความเป็นตัวตนจนมาเป็นทุกวันนี้นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยคือ พี่ศักดิ์วุฒิกว่าจะคลี่คลายมา กว่าจะคลี่คลายมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ต้องผ่านปัญหาอุปสรรค เคยมีไหมครับ ไม่รู้ละใครเคยถามปัญหานี้หรือเปล่าว่ามันท้อจนแบบว่าไม่รู้จะท้อยังไงแล้วอ่ะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนศิลปินหลายคนนะก็เป็นอย่างนั้นอยากเป็นนะแต่ทำไม่ได้สักระยะหนึ่งมันตันอ่ะ
ผมว่าเป็นทุกคนนะฮะตัน
อืมครับ
คือไองานศิลปะเนี่ยโดยเฉพาะการเขียนรูปคนเนี่ย มันไม่ได้ขายง่ายนะเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
มันมีความคิดแบบ ซื้อรูปใคร
อืม
ญาติก็ไม่ใช่
อย่าไปติดในบ้าน
ไปติดที่บ้าน
คนไทยไม่นิยม
ไม่นิยม
อืม
ผู้หญิงโป๊ใครอ่ะคุณจะเอารูปดาราไปติดทำไมหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยมันแต่ก่อนมันมีเรื่องพวกนี้ฉะนั้นการเขียนรูปคนยาก
อืมอืม ครับ ครับ อืม อืม
ฉะนั้นก็ต้องเขียนรูปสวยๆ
อืม
นางฟ้าอะไรไปเขียนรูปสวยอ่ะคือผู้หญิงก็สวยแต่ที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นคืออย่างผมเนี่ย
รูปวิวอ่า อืม
ถ้าไม่นับภาพประกอบไปนะ
อืม
งานผมเนี่ย
อืม
นางแบบมีตัวตนจริงๆหมด
อื
คือไม่มีชีวิตหมดคือสิ่งมีชีวิตตัวตนจริงมันจะเล้าให้เราอยากทำงาน
มมีชีวิต ครับ อืม
คือผมไม่เคยคิดที่จะสร้างผู้หญิงในจินตนาการขึ้นมาสวยอะไร มันไม่เป็น
ครับ
คือต้องมีตัวตนอ่ะมีสิ่งเล้า
อืม อืมอืม
อันนี้ทำงาน
มันมีสิ่งเร้าสิ่งนั้นเมื่อไปเจอจุดตันเนี่ยถ้าเกิดว่าจุดที่หลายๆคนบอกว่าผมไปไม่ไหวแล้วเนี่ย พี่ศักดิ์วุฒิจะมีคำแนะนำอะไรไหมครับว่าคุณลองหาแรงบันดาลใจอย่างนี้สิเหมือนประสบการณ์จริงที่พี่ศักดิ์วุฒิเคยผ่านมา
ผมพูดบ่อยนะเรื่องการทำบุญอันนี้คืออาจารย์จักรพันธ์เขาสอนว่าทำบุญเยอะๆบางทีเราตันมากๆเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาช่วย
อืม อาจารย์จักรพันธ์โปรเสยกิจ
ใช่
อ่าครับ
คือแกบอกเลยว่าทำบุญเยอะๆมันเรื่องจริงนะเวลาเราตันมากๆแต่อยู่ก็มีคนโทรศัพท์มาอยากได้อย่างนี้แล้วก็
อืม เออ
เฮือกนึงคือจนจนสุดๆๆแล้วอยู่ก็มีอะไรเข้ามา
อืม เออ
แล้วก็หายใจขึ้นไม่ได้เฮือกนึงแล้วก็สู้ต่อ
เออจริงใช่ไหมฮะ
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะคือบางทีเราเป็นหนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็ได้งานมาแล้วก็ใช้หนี้ของเก่าแล้วก็เป็นหนี้ใหม่มาทั้งชีวิตนะมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ภาพลักษณ์ดีนะ
ครับ <laughs> ครับ อ่า
ออกไปแล้วมันถ่าย
<laughs> ดูมีตังค์
ลงหนังสือทุกเล่มอะฮะแต่ว่า
<laughs> โอ้โห แบรนด์เนมทั้งนั้น
ทั้งนั้น
<laughs> ของแท้ด้วย
อันนี้พ่อสอนไว้
<laughs> พ่อสถิตเนี่ยบอกว่าไงพ่อสถิต
เขาก็ บอกว่า จะจนหรือรวยมึงต้องแต่งตัวดีๆไว้ก่อนคือแต่งหล่อไว้ก่อน
<laughs> จะผูกจะแทงเออจะถูกจะแพง
คือแต่งตัวดีไว้ก่อนคือทุกคนดูถูกไม่ได้
อ่าอืม อ๋อ
คือแกคิดอย่างนั้นนะฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องบุญนะฮะกลับกลายเป็นว่าเรื่องบุญเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่ามาช่วยให้เกิดความผ่องใสโปร่งใสคิดออกขึ้นมา
มันเป็นอย่างนั้นเลยคืออาจจะบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้จนเพื่อนๆพูดเลยนะ
อืม
คุณเหน่งอ่ะเหน่งก็บอกว่าเออมึงนี่แปลกนะจะตายจะตายก็
อ่า
มีอะไรเข้ามา
พี่เน่งที่เป็นช่างภาพละละนาเนี่ยนะ
เออ แล้วคือมันพูดเองเลยว่า
ครับผม
จะตายจะตายแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้ว
เออ
จะตายจะตายก็มาอีกแล้วมึง
แมวเก้าชีวิต
ไม่ตายสักทีเว้ยกูก็
เออ
มึงมันก็เป็นอย่างนั้น
มีช่วงไหนที่แบบตกสุดชีวิตอ่ะปีไหน2,500เท่าไหร่ครับ40หรือเปล่าที่เขาลอยค่าเงินบาท
ด้วยตอนนั้นโอ้โหตอนนั้นตกโอ้โหตกหมดอะตกทุกอย่างอะตกเวรซ้ำกรรมซัดทุกอย่างรวมมาหมดเลย
ตกขนาดไหนครับ เงินไม่มีตกงานด้วยงานไม่เข้า
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้โหเป็นหนี้สิน
เป็นหมด
งานชิ้นไหนครับที่ฉุดชีวิตศักดิ์วุฒิขึ้นมา จาก เหวอะปีนขึ้นมาโอ้โหสู่บนหน้าผาได้ชิ้นไหนครับอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าไม่รู้ละลองนึกดู
ไม่ คือตอนนั้นที่คนเริ่มพูดถึงก็เขียนรูปตัวเองตอนนั้นอกหักก็เลยเขียนรูปตัวเองแล้วมีปีกก็เขียนฟุ้งกันฟุ้ง
เหตุการณ์อะไรครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ กินเหล้าอะนะไม่ได้อกหักกินเหล้าแต่ผมอยู่ในห้องแล้วก็เขียนรูป
ครับ ครับ อือหือโอ้ดีจัง
ไป เขียนรูป
โอ้ปกติสมัยนี้เขาผิดหวังแล้วก็แบบนั้นไปทำความรุนแรงโอ้นี่ดีอ่ะ
ไม่คือเรา คือผมรักตัวเองมากแล้วก็เราคิดว่า
เออเออ
<coughs> ถ้าเราผิดหวังเนี่ย
อืม
คนที่ไปจากเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าดีแล้วที่กูเลิกจากมึงเนี่ย
อืม
ดูสิมึงตกต่ำเหลือเกินแต่ผมคิดว่ามึงต้องเสียดายกูนะ
<laughs> เออโอ้โหโอ้นี่ความคิดนี้ดี
คือเราคิดอย่างนั้น ใช่ว่าคือ
อยากให้ขายความคิดนี้เลยครับให้
มึงเปิดหนังสือทุกเล่มก็ต้องเจอกูเลยนะต้องเจอสัมภาษณ์ศักดิ์วุฒิเนี่ยผมคิด
เออ โอ้โหพี่ศักดิ์วุฒิครับนี่เป็น
อย่างนั้นจริงๆ
keyword สำคัญมากเพราะสมัยนี้มันโหรุนแรงกันเหลือเกิน
ไม่ คือเราดู music นะวิ่งในสายฝนต่อยกำแพงพวกนี้เจ็บๆทั้งนั้นเลย
เออ อ่า
แต่
ใช่คือมีบางค่ายชอบทำ
ชอบทำอ่ะ
<laughs> ผมเกือบเลยฮะ
นั่งอยู่ ไม่แต่ว่าเราคิดอีกแบบว่า คิดดูถ้าเกิดเขาเสียดายเรานั่นคือความแก้แค้นที่สำเร็จ
โอ้โห
แล้วผมก็ทำเรื่องทำงานแล้วก็ เอาความเจ็บมาทำเป็นงานแล้วก็รูปมันก็ดีนะฮะ
โอ้โห
ก็เริ่มมีชื่อ
ทุกคนอยากรู้แล้วว่ารูปที่ทำให้ศักดิ์วุฒิวิเศษมณีลงขึ้นมาปีนจากเหวขึ้นมาบนหน้าผาคือรูปอะไรต้องติดตาม EP หน้า EP 3 ตอนนี้ไปพักสักครู่ครับ